เก็บฟุตแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆกับโขดหินเลิศๆแล้วก็เจอฝรั่งที่กำลังอาบแดดอยู่ตรงนู้นสายคอนเทนต์ต้องระวังอย่างหนึ่งเหมือนกันนะมืดมาก ล่วงอะสบายมาก สวัสดีค่ะทุกคนแพรวาพารีวา Channel ค่ะ สำหรับตอนนี้ทุกคนลองทายดูสิคะว่าเราอยู่กันที่ที่โรงแรมค่ะ <laughs> เราเปิดคลิปกันที่โรงแรมนะคะหลังจากที่เราทำการเดินทางมาอย่างยาวนานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ คือเรื่องมันมีอยู่แว่หลังจากที่กลับมาจากที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็คุยกับทีมงานว่าเฮ้ยเราจะไปลงทริปที่ไหนกันดีนะเอ๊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 ะแล้วเราก็ได้ทำการไปทะเลกันสองคลิปใช่ไหมคะทุกคนแล้ว engage ก็ค่อนข้างเลิศก็เลยคุยกันว่าอะทะเลใต้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปเลยนะรอบนี้ก็เลยจัดมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินทางกันมาดีกว่านะคะว่าเรานั่งรถอะไรมายังไงเช่นไรนะคะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะอยากรู้กันแล้วนะคะเพราะว่าโรงแรมนี้บอกได้เลยว่าสองคืนแพรเสียไม่ถึง สองพัน เลยค่ะแล้วอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแบบเลิศเดินออกไปก็คือเจอร้านเรียบร้อยอ่ะคืนนี้เราหวานปากแน่นอนเขาถือว่าที่นี่นะคะเป็นไฮไลท์มากๆเลยนั่นก็คือสระว่ายน้ำค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นไปดูสระว่ายน้ำกันว่าไหนดูซิที่เขาบอกว่าเป็นไฮลงไฮไลท์ให้เลยอ่ะมันจะจะแค่ไหนกันเชียร์ไปค่ะทุกคนเปลี่ยนชุดก่อน
This is a security announcement. For passengers, please make sure they have their belongings
และตอนนี้เราก็มาถึงกันที่สนามบินกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆวันนี้แบบไม่ค่อยมีแผนอะไรมากเพราะว่าเรามาถึงประมาณแบบสามโมงกว่าอยู่แล้วอะก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปไหนอะไรยังไงแต่ว่าสถานที่พักของเรานะคะจะอยู่ที่หาดอ่าวนางนั่นเองก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลมากแล้วก็คิดว่าเย็นๆน่าจะแบบไปนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะหารถบัสก่อน โอเคเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบโอเค อุ้ยห้องน่ารักมากทุกคน แพรจองเป็นคิงเดี่ยวมานะคะคิงเดี่ยวเตียงคิงมานะคะแล้วก็ทุกคนเห็นไหมว่าสายทรงสายชาร์จเห็นไหมมันมีทั้งแบบ ยู เอส บี แล้วก็แบบปลั๊กด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เอาหัวชาร์จมาก็ don't worry ไปได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมีทั้งซ้ายและขวานะคะ มีกระจกบานใหญ่ให้หนึ่งบานต่อไปก็คือห้องน้ำเห็นไหม เห็นไหม ถูกต้อง ดูความไฮเทค เห็นไหม หล่อน ฉันไม่รู้ว่านี้คืออะไร ฉันกดไปก่อน คืออะไร ไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ ซึ่งแพรจะบอกว่าราคาที่แพรจองมานะคะ สองคืนไม่ถึง สองพัน บาท ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆนะคะ แพรก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนจงเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสระน้ำด้านบน แล้วก็ไปชายหาดกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่าชายหาดที่ใกล้ที่สุดเป็นที่ไหน เพราะฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของที่พักโคซี่นั่นเอง ก็มันจะเป็นแบบกระจกใสแบบเนี้ยนึกออกปะแล้ววิวโอเคมากนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม โอบล้อมไปด้วยหุบเขา โอเค พามาชมเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาดใกล้ฉันละกัน จะได้ไปถ่ายรูปกันที่หาดนิดหนึ่งหนึ่งแมท งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่หาดนพรัตน์ธารานะคะ แต่ตอนเนี้ย <laughs> กำลังดูอยู่ว่าเราจะไปเหมือนเป็นโขดหินลับทุกคน <laughs> ไปเจอในแอป Lemon Egg มา ก็เลยว่าจะจะลองเดินไป แต่ไม่รู้จะเจอไหม อ๋อ น่าจะเป็นตรงนู้นแน่เลยอ่ะ โอ้โห เดินไกลมาก เมื่อกี้ที่เห็นขับมอไซค์นะคะ คือไปเช่ารถมอไซค์มาจากที่โรงแรมนั่นเอง เขาก็จะมีจุดให้เช่าใช่ไหมทุกคน สมมุติว่าใครมาคนเดียวหรือว่ามากับแฟนสองคนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เช่ามอไซค์มันก็สะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายรูปเก็บฟุตแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆกับโขดหินเลิศๆ แล้วก็เจอฝรั่งที่กำลังอาบแดดอยู่ตรงนู้น <laughs> เลิศก็มาที่หาดนพรัตน์นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้มุมจากโขดหินตรงนู้นไหม มันดื้อมาก สายคอนเทนต์ต้องต้องระวังอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ย <laughs> มืดมาก เรารู้สึกว่าอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าอย่าทำแบบแพรก็คือ คือแพรไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คือมันก็มีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปอยู่ แต่แพรรู้สึกว่าถ้ามาคนเดียวอะหกโมงก็ควรกลับได้แล้ว แต่ด้วยความที่แพรมาถึงเนี่ยคือหกโมง เพราะฉะนั้นใครจะมาก็ไม่เกินหกโมงดีกว่านะคะ เพราะมันมืดมากไม่มีไฟเลย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Family Family เออ ซึ่งดูรีวิวมาเขาบอกว่าอาหารราคาคนไทย เดี๋ยววันนี้เราจะกินแบบไม่เยอะ เนื้อปูผัดผงกะหรี่ กุ้งซอสกระเทียม ข้าวผัดสับปะรด โค้กซีโร่ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ทานนี้ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะกินแบบไม่เยอะไม่เยอะ
รอดูหน้าตากันค่ะ
A few minutes later.
ชาดา มาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่าอีทมาก ว้าย อันนี้จะเป็นอาหารเล่นๆของเรา มา เริ่ม สวยเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับมื้อเที่ยงของเรา โดนไปทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อิ่ม แต่คิดว่าถ้ามาคนเดียวไม่จำเป็นต้องสั่งเยอะขนาดนี้ <laughs> คือแค่ข้าวผัดสับปะรดจบแล้ว แต่ด้วยความที่เราอยากกินหลายๆอย่างไง ก็เลยทำให้เราแบบก็เอาหมดเลย อืม เดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันนะคะ ทำการอาบนงอาบน้ำ ไม่ไหวคือเคินว่ะ สักกึบสองกึบนะ ใช่แล้วถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการอาบนงอาบน้ำคีนงคีน่าเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับโปรแกรมพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างแน่นมากๆนะทุกคนวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างมีความเป็น basic basic เนาะด้วยความที่เรามาถึงกระบี่เนี่ยก็ประมาณสามโมงกว่าแล้ว แล้วก็ไหนจะนั่งลงนั่งรถอีก สามสิบสี่สิบ นาทีมาถึงโรงแรมเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดไปหาดนู่นหาดนี่อะไรพวกนี้นะคะ ก็เสียเวลาไปกับตรงนั้นด้วยเนาะแต่พรุ่งนี้กิจกรรมแน่นแน่นอนเพราะว่าเหมือนเดิมค่ะดิฉันซื้อทัวร์ <laughs> คือหลายคนถามแพรเหมือนกันนะว่าทำไมเวลาไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยชอบซื้อทัวร์เพราะว่าขี้เกียจทำแผนค่ะ ถูกต้องนึกออกไหมทุกคนคือแพรแค่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบเราจะต้องมานั่งทำ plan หรือว่าเราจะต้องแบบมาดูนู่นดูนี่บางทีมันปวดหัวสำหรับแพรนะสำหรับแพรนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบเอ่อทัวร์ที่แพรซื้อเนี่ยเราจะซื้อแบบว่าสเปะสปะไม่ใช่นะทุกคนคือแพรก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันมันมีเกาะที่เราอยากไปไหมมันมีอะไรที่เราสนใจไหมซึ่งราคาทัวร์นะคะทุกคนก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน นะคะจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวแพรจะขึ้นชื่อทัวร์ไว้ให้นะคะทุกคนเผื่อใครสนใจก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมเขาได้เลยอันนี้ no spon นะคะจ่ายเองล้วนๆค่ะส่วนพรุ่งนี้ รถน่าจะมารับประมาณแปดโมงนะคะโรงแรมที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้รวมอาหารนะคะทุกคนแต่ว่าเหมือนเขาจะมี food court หรือว่าร้านอาหารในโรงแรมนะคะเป็นแบบ à la carte นั่นเองก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ eating เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่เสียเวลากูเนี่ยกูต้องนอนแล้วนะคะโอเคเจอกันพรุ่งนี้ day สองค่ะ Good morning เช้าวันที่สองนะคะของกระบี่ วันนี้อยากจะมาบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าใครจะมาพักที่โคซี่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้ออาหารเช้าไว้นะคะ ก็แนะนำให้ทำการบอกเคาน์เตอร์ตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะพลาดอดกินของอร่อยแบบนี้ <laughs> คือแพรอะไม่ได้สั่งเขาเมื่อวานว่าเออ ตอนเช้าเราจะกินอะไรอะไรแบบเนี้ยเราคิดว่าสามารถที่จะแบบมาเลือกตอนเช้าได้เลย ก็คือพนักงานไม่ได้บอก หรือว่าเขาบอกแล้วกูฟังไม่ทันว่าคนใต้อะพูดเร็วมากๆอาจจะไม่เป็นไรก็ยังดีมีอะไรให้เรากินตอนเช้านะคะ วันนี้ได้อาหารเช้าเป็น เออเอ้ามันคืออยากก็พูดหลายแท้อ่าสปาเกตตี้ไก่นะคะที่ไก่บดแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตนี้เราขาดสิ่งนี้ไม่ได้ก็คืออเมริกาโน่ not spicy not spicy not sweet นะคะกระแดะอยากจะพูดภาษาอังกฤษก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละประมาณแปดโมงรอรถมาแล้วเราก็จะไปทัวร์กันนะคะ คิดว่าน่าจะต้องรับหลายเกาะเลย เพราะฉะนั้นก็เราดูแล้วกันเนาะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค eat eat โอเค ตอนนี้เราก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรอ รออะไรวะ ลืม กำลังจะลงเรือกันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเรือที่เราลงก็จะเป็นเบอร์ที่ สิบห้า เป็นสปีดโบ๊ทอันนี้ ที่ไกด์ชื่ออะไรนะคะ
เข็มครับ
เสม
ครับ ผมทดเวลาให้ให้ห้านาทีตอนเดิน ผมใช้เวลาเต็ม สี่สิบห้า นาทีครับ
อ๋อ
คนว่างครับ ถ้ามาก่อนหน้านี้คนเต็มไม่มีที่จะยืนครับผม วันนี้ประมาณนี้ไม่มีคนครับ
เขาบอกว่าเดือนมิถุนาจะปิดใช่ไหมคะของมายา
<laughs> มาทุกวันเลย ใช่ครับผม ใช่ครับ
ประมาณกี่เดือนคะปกติ
สองถึงสามเดือนครับ ปีที่แล้วปิดสองเดือน ปีนี้ผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อมันจะไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ต้องรอแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับผมใช่ครับผม
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อ่าวมายา คืออยากพูดเสียงดังมากแต่ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะเมื่อกี้จะขยายความจากที่ฟังพี่ไกด์มาเนาะก็คืออ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่นะคะทุกคนก็จะปิดทำการทุกเดือนมิถุนายนของทุกปีนะคะซึ่งก็จะปิดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วแต่แล้วแต่วันแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะอย่างเช่นวันนี้นะคะจริงๆแล้วเมื่อวานต้องพูดว่าเมื่อวานดีกว่าเมื่อวานมีทัวร์มาลงเหมือนกันแต่ว่าธงขึ้นเป็นสีแดงนะคะพอธงขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยมันหมายความว่าโป๊ะหรือว่าจุดที่ให้เรือจอดเนี่ยมีคลื่นสูงเราไม่สามารถที่จะลงได้นะคะก็เลยทำให้ลูกค้ากลุ่มเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาลงที่อ่าวมายานะคะแต่ว่าวันนี้โชคดีก็คือเป็นธงสีเหลืองนะคะนั่นแปลว่ากระแสคลื่นไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะคะวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ดีมากๆเลยก็โอเคค่ะหลังจากที่เราจะจบจากอ่าวมายาใช่ไหมทุกคนเราก็จะไปดำน้ำตื้นกันนะคะจำอ่าวไม่ได้แล้วอ่ะอันไหนสักอ่าวหนึ่งนั่นแหละหรือหาดวะอ่ะนั่นแหละก็สำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปถ่ายลงถ่ายรูปทำคอนเทนต์นิดนึงจะได้มีรูปจึ้งๆอัพลงโซเชียลแบบเลิศๆอ่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่อ่าวลิง คือเมื่อกี้ที่เราเห็นมันจะเป็นด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังก็คือจะเป็นจุดที่เราไว้ดำน้ำนั่นเองนะคะก็เป็นดำน้ำตื้นทั่วไปปกติ นี่ แซลมอน <laughs> ชูชีพต้องเป็นสีส้มตลอดเลยแล้วมันก็จะเป็นแซลมอนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้ เอ้ย ที่ไหนนะ <laughs> โลลาน่า
โลลาน่า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่จุดดำน้ำอีกหนึ่งจุดนะคะ เมื่อกี้แหละที่พี่ไก่บอกโลลาน่า ซึ่งน้ำใสมาก ดูดีมากๆเลย พี่ไก่ว่าถ้าหนูไม่พูดภาษาไทยหนูเหมือนคนประเทศอะไร
เกาหลี เกาหลี
ว้าย พูดถูกใจถูกต้องแต่ทำไมคนเกาหลีไม่เห็นมาชาร์จหนูเลยอะหนูก็รอตั้งนานละ ชาร์จหน่อย และตอนนี้เราอยู่กันที่ เกาะไม้ไผ่นะคะทุกคน อุ้ยสีผมสว่างมาก
ระวังร่วงนะครับ
สบายมาก
สบายมาก
ล่วงอะสบายมาก ไม่ลงแล้ว งอน
ถ้ามันโดนน้ำทะเลให้มันผ่านน้ำจืดหน่อยนึงดีกว่า ไอโฟนมากันน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
กัน
ถ้าโดนน้ำทะเลระยะการใช้งานจากเราใช้ห้าปีเหลือสองปีจริงๆมันขึ้นสนิม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผ่านผ่าน ล้างผ่านอ่ะ
ฉีดน้ำเหรอ
ใช่ล้างผ่านหน่อยนึง
ไอเราก็คิดว่า จะช่วยชีวิตกล้องและไมค์ได้เรียบร้อยโอ้ อุ๊ย มันติดมันติด จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ละแต่ก็รู้สึกว่าโอเคฉันไม่คงทำเองฉันก็ต้องยอมรับจริงๆไม่ได้มีอะไรพังมี power bank power bank พังเรียบร้อยคิดอยู่ว่าแบบจะไปดำน้ำหรือว่าจะ ไปเอ่อ นั่ง เอาเป็นว่า ชิวๆแล้วกันตอนนี้ ฮัลโหลหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ นี่คือสภาพของฉันหลังจากที่ขับมอเตอร์ไซค์มา เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาทางม้าลายกันดีกว่าชื่อร้านว่า Lee Eve หรืออ่านว่า Leaf ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ Lee Eve น่าจะ Lee Eve ก็เราอาจจะนั่งอยู่ที่นี่กันสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะไปเดินตลาดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากเดินตลาดอะมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวดูอารมณ์ตัวเองอีกทีนึงนะเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นกับตัวเองเสมออยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ปักหลักที่นี่ก่อนแล้วก็มีความหิวเข่าด้วยไปค่ะเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน Good morning Day สาม ของกระบี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกันแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ไฟบินของเรานะคะ ประมาณ หกโมงค่ะทุกคนแพรก็เลยคิดว่าอาจจะไปหาแบบนั่งเล่นชิลๆแล้วก็จะ drop ของไว้ที่โรงแรมนี้ก่อนนะคะ ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็ค่อยขับมอเตอร์ไซค์กลับมานะคะทุกคน แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปอีทข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจองข้าวไว้เป็นข้าว สามห้าศูนย์สามค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ที่โรงแรมเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ไหนวะแป๊บนึงนะ The Coffee Club เพื่อฆ่าเวลา เออ ใช้คำว่าฆ่าเวลาก็ได้ แล้วก็นั่งอยู่ตรงบริเวณอ่าวนางนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบพักแถวอ่าวนางเนี่ยแพรจะบอกว่าโซนอ่าวนางเป็นโซนที่เราค่อนข้างที่จะเห็นทะเลเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโซนที่อยู่ในเมืองมากๆเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแพรอยากให้ทุกคนแบบลองไปพักในหลายๆที่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมาอ่าวนาง รอบนี้ก็ลองเป็น reference ได้นะคะ เผื่อแบบใครอยากจะมาพักแถวนี้เนาะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะแกงกะทิ เนื้อปูค่ะ เมนูนี้ที่เราสั่งนะคะ ทุกคนก็จะมีแกงกะทิปูกับเอ่อหอยนางรมนึ่งสมุนไพรแต่เราจะชิมเป็นหอยนางรมก่อนได้ไหมอะอยากกินหอยอ่ะอืมมันมีความเนยๆอ่ะ ต่อมาเรามาชิมกะทิปูกันค่ะทุกคนอืมอีกรอบอืมอร่อยมากทุกคน คือมันมีความมันของกะทิใช่ปะ แล้วมันก็มีแบบมีความพริกแกง แล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินพริกแกงมาก โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ gate เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องนะคะ ประมาณห้าโมงห้าสิบห้าค่ะ ขออนุญาตมา recap สำหรับทริปกระบี่รอบนี้ พูดถึงวันแรกเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่ landing มาลงที่กระบี่เนี่ย ก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันดูเป็นเหมือน feel พัทยา เออ พูดตรงนะ เพราะว่ามันดูแบบว่าไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของโรงแรมนะคะ แพรก็มองว่าอย่างที่แพรเล่าให้ฟังเลยว่าน้องค่อนข้างมีความเป็น modern แล้วก็มีความทันสมัยนะคะ แสงสีต่างๆคือดีมากๆเนาะ แต่ว่าอยากจะฝากบอกในมุมของคนไทยว่าถ้าอาหารน่ะอยากให้แบบเพิ่มรสชาติขึ้นมาหน่อย หรือว่าอาจจะมีแบบการถามคนไทยก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำเป็นแบบ basic ของรสชาติต่างชาติ เราเข้าใจนะ บางคนแบบว่าทำอาหารออกมาเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างชาติกินเนาะ แต่ว่าบางทีเนี่ยร้อยทั้งร้อยยังไงมันต้องมีคนไทยไปพักที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้แบบอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ก็คือรสชาตินะคะ ทีนี้มาวันที่สองนะคะ ก็จะเป็นวันที่เราไปทัวร์ทริปแล้วก็รู้อยู่แล้วค่ะว่ายังไงมันก็จะต้องเหนื่อยเพราะว่าเราไปดำน้ำประมาณดำหลักๆเนี่ยสองรอบนะคะ แล้วก็แวะเกาะก็น่าประมาณ สามถึงสี่ เกาะได้นะทุกคน ส่วนสิ่งที่ประทับใจในอ่าวมายาเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งก็คือทรายค่ะทรายเขาละเอียดมากไม่เคยเห็นทรายละเอียดเท่านี้มาก่อนนี่พูดตรงๆนะ แล้วก็น้ำใสมากๆ แม้จะขึ้นบนบกน้ำก็ยังใสอยู่ แล้วก็ในส่วนของทัวร์แพรมองว่าเป็นทัวร์ที่โอเคมากๆนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ nice กับทุกคนเลย ยิ่งเรามาเที่ยวคนเดียวนะคะ ก็ยอมรับตรงว่าพี่ๆเขาเนี่ย nice กับแพรแบบพอสมควรเนาะจริงๆ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณมาเที่ยวคนเดียวแล้วเขาจะต้อง nice แบบนี้นะทุกคนมันอยู่ที่แต่ละบุคคลละกัน แล้วก็ในส่วนของวันที่สามนะคะ ก็รู้สึกว่าเรียบง่ายค่ะไม่มีอะไรมากเนาะก็ไปนั่งคาเฟ่นั่งทำแบบไดอารี่ตัดงานแต่งรูป something นะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าปุ๊บแล้วก็ไปกินข้าวที่ร้าน Family ที่เพิ่งลงมาเนาะแล้วก็เนี่ยนั่งรถมาสนามบินอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนบรรยากาศก็รู้สึกดีมากๆ ตรงที่ไม่เจอฝนเลยเนาะในการออกไปเที่ยวของแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองหรือวันที่สามไม่เจอฝนเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกก็เลยรู้สึกว่าอืมดีจังเลยอะมันมาตกวันที่เราจะกลับ และนี่คือทั้งหมดของทริปกระบี่ สาม วัน สอง คืนของแพรวาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับแพรวาและทีมงานต่อไปด้วยนะคะ ทริปหน้าจะไปที่ไหนห้ามพลาดเลย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
Yeah.